คือเป็น earbud ที่เบสมาดีมากเลยสำหรับหูฟังที่เป็น
ใช่ใช่ครับใช่
earbud เนี่ยแบบฟังแล้วไม่คิดว่า earbud จะทำได้ดีขนาดนี้เลยนะ
ได้แค่นั้นใช่ครับ
ที่ลองฟังมาผมว่ามันฟังเพลงได้ทุกแนวจริงๆเลย แล้วก็เสียงดีเสียงแบบ ฟังดีฟังสบาย
ใช่ครับ
แนะนำเลย
ยิ่งพวกแนวแบบสนุกสนุกเบสเบสอย่างเงี้ยดีเลย
ใช่ครับ แนะนำเลยฮะ นี้ก็เป็น True Wireless Earbud น้ำหนักเบามากๆนะครับตัวเคสเนี่ยตินิดนึงคือมันดูเก่าง่ายจริงๆเลย
โคตรโคตรอะครับ
ดูสิแป๊บเดียวเพิ่งใช้มาไม่กี่อาทิตย์เองเก่าแล้ว ใส่สบายน้ำหนักเบาแถมเสียงดีมากๆ
เบามาก
ก็เชื่อมต่อ aptX ตัว
อ่า
Adaptive ด้วยในราคาแค่ 1,659 บาทเท่านั้นมาดูรีวิวกันเลยครับ
อืม
สวัสดีครับสนุกครับ
เชียบเป็นครับ
วันนี้เราอยู่กับ soundpeats Air 3 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดราคาสุดคุ้มนะครับ แบรนด์หูฟังที่ตอนนี้เรียกว่ามีชื่อเสียงมากๆเลย หลายคนเนี่ยแนะนำแบรนด์นี้เลย ก่อนที่จะไปดูตัวหูฟัง ผมอยากให้ดูเคสก่อน คือเขาออกแบบเคสมาได้แบบมินิมากอะไซส์เล็กและน้ำหนักเบามาก
ใช่ครับ
เสียอย่างเดียวเองมันดูเก่าแบบเนี่ยมันเป็นรอยง่ายมาก
พื้นผิวมันนิดนึงนะ
ใช่มันเหมือนมันดูดรอยไงบอกไม่ถูกมันดูแบบ ดูไม่สมราคาพูดงี้ดีกว่า
อ่า แต่เบาไงแต่ว่าเรื่องการเบา
แล้วก็ที่ชอบคือแบบ feeling ในการเปิดฝามันดีมาก
ใช่ครับ
แต่ที่ไม่ชอบก็คือ
บอกเลยว่า
เนี่ย มันไม่อยู่อ่ะ
<laughs>
คือผมชอบฝาที่มันเปิดค้างได้แต่มันเปิดค้างไม่ได้เนี่ย
พี่เรื่องมากอ่ะ
นิดนึงนิดนึง แต่ถามว่ามันดีมันก็โอเคนะแบบ
<laughs>
feeling มันดีอะ
ใช่ครับ
นะครับ ข้างในเป็นไงผมบอกวิธีการ pair กับมือถือก่อน
ครับ
วิธีการ pair นะครับ คือเปิดฝาขึ้นมา แล้วที่เคสเขาจะมีปุ่มอยู่ข้างหน้าอีกหนึ่งปุ่มซ่อนเอาไว้ ให้กดค้างไว้ 3 วิไฟมันจะกระพริบ อันนี้คือมันพร้อม pair แล้วไป
อืม
search หาในมือถือได้เลย หรือถ้าอยากจะ reset มันแบบว่า
ครับ
เราก็ใส่มาแล้วกดค้างไว้ 10 วิมันทำการ reset ค่าทุกอย่าง
โอ้
เรามาดูกันที่หูฟัง หยิบ อันนี้ <laughs> เล็กๆนิดนึงคือเป็นหยิบง่ายนะแต่มันแบบว่า
ครับ
มันบอกว่ายังไงดีพอหยิบขึ้นมาแล้วมันต้องใช้มือหนึ่งจับเพื่อขยับ
ฟึบกลับมาใส่หูทีหนึ่ง
มันจะแบบ ค่อนข้างยากคือผมทำหล่นหลายรอบมากเลย
เพราะว่า
ตัวหูฟังก็พลาสติกพลาสติกแล้ว
เบาๆไว้พี่เบา
แต่มันเบาเบามาก ใส่สบายมาก ที่ลองใส่มา เดี๋ยวให้ดูวิธีการตัวนี้ก่อน ตัวนี้เขาจะมีสัญลักษณ์ Soundpeats อยู่ที่หูฟัง สีเงินเงินตรงเนี้ย มันเป็นตัวที่รับสัมผัสไว้สั่งงานนะครับ
ๆโอ้
มีสองข้างนะลองใส่ดู ให้เทนใส่ดู ใส่
หลุดง่ายไหมพี่
ไม่ง่าย ผมว่ามันใส่สบายมากเลย ใช่ไหม
เออจริงพี่
ออกแบบมาดีใส่สบายแล้วก็น้ำหนักเบา คนชอบ earbud น่าจะชอบเลยแหละ แล้วก็ตัวนี้กันน้ำเป็น IPX5 ด้วยนะ ก็คือกันเหงื่อใส่วิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยเหงื่อ
ครับผม ลองฝนนิดหน่อย
ใช่ ไม่พัง สำหรับวิธีการควบคุมอย่างที่บอกใช้วิธีการแตะเอา มันก็จะมีวิธีการใช้งานมันแปลกๆนิดนึงนะ คือแตะหนึ่งทีที่ปกติจะเป็นการหยุดเพลงใช่ไหม อันนี้แตะหนึ่งทีอ่ะเป็นการเพิ่มลดเสียง คือถ้าแตะข้างซ้ายจะลดเสียง แตะข้างขวาจะเพิ่มเสียง ส่วนจะให้เล่นหรือให้หยุดเพลงอ่ะเป็นการแตะ2ที
ครับผม
ส่วนถ้าข้างซ้ายแตะ3ทีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะเป็นการเข้า game mode ซึ่ง game mode เนี่ย
อ๋อ ผมเข้า game mode เฉยเลยเมื่อกี้เนี่ย game mode เลยเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> game mode เนี่ยมันจะทำการลด delay ของเสียงลงเหลือแค่ 60 millisec เท่านั้น
อืม
เล่นเกมเสียงยิงเสียงเดินตรงแน่นอน ส่วนถ้ากดข้างขวา 3 ที จะเป็นการเรียก Assistant จะเป็น Siri เป็น Google เป็น Alexa อะไรก็แล้วแต่เครื่องนะ แล้วก็ตัวนี้มี Wearing Detection ด้วยก็คือถ้าถอดหูฟังออกข้างใดข้างหนึ่งก็พอ มันจะหยุดเล่นเพลงอัตโนมัติให้เอง
อืม
อันนี้ดีมาก ก็เรียกว่าการควบคุมเนี่ยครบเลย แต่แปลกนิดนึงคือปกติเนี่ยไอ้กดหนึ่งทีมควรจะเป็นเล่นหยุดเพลง อันนี้กลายเป็นปรับเสียง
โอ้
ส่วนการเชื่อมต่อกับมือถือผ่าน Bluetooth 5.2 แล้วเขาก็ใช้ชิป Bluetooth ตัวล่าสุดของ Qualcomm เลยรุ่น QCC 3040 ตัวนี้ข้อดีของเขาคือมันรองรับการ
ครับ
codec ของ Bluetooth ตัวล่าสุดของ Qualcomm
โอ
ก็คือ้ตัว aptX Adaptive จุดเด่นของตัวนี้ของไอตัว
ใช่ครับ
Adaptive เนี่ยคือเขาสามารถปรับ bitrate ได้
ยังไงครับ
แบบอัตโนมัติเลย ก็คือปกติเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าไง เรามักจะเลือก codec ที่สามารถส่ง bitrate ได้สูงเพื่อให้ได้เสียงที่ดีตามเพราะมันสามารถส่งข้อมูลได้เยอะอะไรแบบนี้ใช่ไหมแต่
อ่า ครับ
bitrate สูงเขาก็มีข้อเสียก็คือ มันจะกินพลังงานมากกว่า แล้วมันก็จะ
อืม
เรียกว่าไงสัญญาณ ถ้ามีสัญญาณรบกวน สัญญาณรบกวนมันจะเรียกว่าสัญญาณมันรบกวนง่ายกว่าบางทีฟังแล้วอาจจะมีการสะดุด
อืม ง่ายกว่า นิดหนึ่ง
อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่ในที่แบบสัญญาณชุกๆ ตัวเนี้ยมันเป็น adaptive ก็หมายว่าเขาจะดูว่าสมมุติเราฟังเพลง MP3 320K เขาก็จะปรับ bitrate ลงมาให้พอเพียงกับไฟล์ที่เราส่ง
อ๋อ พอเพียงนี่เอง
ใช่ถูกต้องครับ มันก็จะเรียกว่าปรับ bitrate ให้เหมาะสมกับสิ่งที่เราฟังข้อดีเขาก็คือจะช่วยประหยัดพลังงาน
ครับ
แล้วก็ทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นแบตเตอรี่นะครับ
อืม อย่าง
ตัวหูฟังอย่างเดียวเนี่ยหูฟังอย่างเดียว ใช้งานได้ต่อเนื่อง 5 ชั่วโมง
โอ้
แล้วก็ใช้ชาร์จกับเคสได้อีก 2 ครั้ง ก็รวมเป็นทั้งหมด
อืม
15 ชั่วโมง
โอ้โห
ก็ อยู่ในเกณฑ์ปกติแล้วกันสำหรับหูฟัง True Wireless คือมันเบาขนาดนี้ได้ 15 ชั่วโมงก็โอเคแหละ ใช้งานจริงก็ประมาณ 2 วันเนาะสำหรับคนทั่วๆไป
อีกอย่างหนึ่งคือมันเบามากๆเลย
แล้วก็มันมีวิธีการดูปริมาณแบตที่เคสด้วยนะ ก็คือสีไฟข้างหน้า นะครับ ตอนนี้เห็นเป็นสีเขียวก็คือแบตเยอะถ้าแบตประมาณ
อ๋อ
50% เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง
ครับ
แล้วถ้าเหลือประมาณแค่ 10% อะไรเงี้ย ก็จะเหลือเป็นสีแดงก็คือเสียบชาร์จได้แล้ว
อ่า
นะครับ มาคุยกันเรื่องเสียงบ้างดีกว่า ก่อนที่จะไปตัวเสียงหูฟัง คุยกันเรื่องเสียงคุยโทรศัพท์ก่อนก็คือไมค์
อ่าเป็นไงครับ
ตัวนี้เขาใช้เป็นแบบไมค์คู่ช่วยในการตัดเสียงรบกวน ผลลัพธ์ที่ได้เดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ อันนี้เป็นการทดสอบไมค์ของหูฟังตัว soundpeats Air 3 นะครับ แล้วก็อยู่ในซอยที่มีรถวิ่งไปวิ่งมานิดนึงนะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ เรื่องการตัดเสียงรบกวนต่างๆ ก็ลองฟังกันดูครับผม โอเคครับ ก็เป็นอย่างที่ฟังกันนะครับ เรามาคุยกันเรื่องคุณภาพเสียงกันดีกว่า
อ่า ครับ
นะครับ ตัวนี้ผมพยายามไปหาพวกสเปคใช้ driver อะไรผมหาไม่เจอจริงๆผมก็ยอมแพ้ เอาเป็นว่าฟังมาเนี่ยคุณเนี่ยเพิ่งให้เทนฟังมาเป็นยังไงบ้างเสียงตัวนี้
ฟังสนุกครับเน้นเบสเบสไปสนุกเลย
ครับผม อ่า
นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำให้ล้าเกินไปนะสำหรับสายออกกำลังกายเนี่ยแบบโอเคเลยแหละ
ครับผม อืมครับผม
นะครับถือว่าจังหวะในการวิ่งก็จะดีขึ้นมากเลย
ครับผม ผมเนี่ยไปฟังมาผมบอกผมชอบเสียงตัวนี้ตั้งแต่ฟังครั้งแรกเลยนะ ที่ผมชอบจริงอ่ะผมรู้สึกว่าเสียงมันอ่ะทุกย่านอ่ะมัน balance มันมีความ balance กัน
อ่า
14.2 มิล driver ครับ
โอเคครับ มีพลายกระซิบบอกว่าตัวนี้นะครับ ใช้ driver ขนาด 14.2 มิลลิเมตรก็ถือว่าตัวใหญ่นะ
อ่า
อันนี้เข้าใจเพราะว่า earbud เนี่ยส่วนใหญ่มันจะใช้ driver ตัวใหญ่นิดนึง
อืม
เพื่อให้มันขับพลังเสียงมาได้
ครับผม
ส่วนคือที่ฟังไปเนี่ยคือแบบผมว่าเสียงทุกอย่างมันค่อนข้างมีความสมดุลกัน
อ่าครับ
คือแบบเสียงมันไม่มีการมาบังกันอะไรแบบนี้
อืม
แล้วก็เสียงร้องเนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับ ฟังเนี่ยเป็นแบบแล้วก็คือเป็น earbud ที่เบสมาดีมากเลยสำหรับหูฟังที่เป็น
ใช่ใช่ครับใช่
earbud เนี่ยแบบฟังแล้วไม่คิดว่า earbud จะทำได้ดีขนาดนี้เลยนะ
ได้แค่ใช่ครับ
ที่ลองฟังมาผมว่ามันฟังเพลงได้ทุกแนวจริงๆเลย แล้วก็เสียงดีเสียงแบบ ฟังดีฟังสบาย
ใช่ครับ
แนะนำเลย
ยิ่งพวกแนวแบบสนุกสนุกเบสเบสอย่างเงี้ยดีเลย
ใช่ครับ แนะนำเลยฮะก็ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ ใช้มา
อ่าเราใช้มาครับอย่างว่าตัว หน้ากล่องเห็นไหมกล่องเขาเป็นแบบ สายวิ่งสาย healthy
ครับผม
นะครับการที่เราจะ ได้ฟังเบสสนุกๆเนี่ยการวิ่งจังหวะมันก็จะ เร้าขึ้นดีขึ้นนะฮะแล้วก็เสียงต่างๆนะแนวต่างๆก็ตามที่นุกบอกไปนะครับว่ามันฟังกันแทบทุกแนวเลยแต่ก็อาจจะมีแบบบางแนวมัน
ครับผม
drop นิดนึง
อืม
นิดนึงนะ
อ่า
ผมก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าฟังโอเคนะครับได้แทบจะทุกแนวเลยจริงๆยิ่งเบสก็สนุกเลยนะครับผม
อ่า ครับผม ผมว่ามันเป็นหูฟังที่ โอเคมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบหูฟังที่เป็น earbud และ True Wireless ด้วย
อ่า สายสปอร์ต
ผมว่าสายธรรมดาก็โอเคนะราคาดี
ใช่ใช่
ราคา1,600กว่าแล้วเสียงนี้แบบดีมากเลยผมว่าดีแบบ มันดีเกินราคาและดีกว่าที่เคยฟังมาหลายๆรุ่นเลยด้วยซ้ำ
อ่า อ่าครับผม
นะครับ ใครที่แบบชอบ earbud เสียงดีๆ ผมว่าแนะนำให้ดูตัวนี้เป็นตัวเลือก
แล้วก็ชอบน้ำหนักเบาด้วย
นะครับ ใช่ที่สำคัญคือมันเบา มันพกง่าย ขาดอย่างเดียวคือผมว่าหน้าตาที่มันดูแบบ
นิดหนึ่งอ่ะ
มันดูราคา มันดูไม่แพงอ่ะผม
ใช่ครับดูไม่แพงเลย
มันเรียกว่าไงมันดูไม่พรีเมียมอย่างนี้ดีกว่าแต่แบบเรื่องเสียงเรื่องอะไรมันกินขาดจริงๆนะครับ
อืม ใช่ครับ
สำหรับใครที่สนใจสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ไปดูที่ร้าน Master Gadget ได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นทางร้าน Master Gadget เนี่ยส่งมาให้เราทดลองฟังกันดู ว่าเนี่ยเขาแบบแนะนำมาตัวนี้ต้องลองเอ้ยมันดีจริงๆนะครับไปดูกันได้นะครับร้าน
อืมจริงครับ
Master Gadget เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ ส่วนใครมีคำถามข้อสงสัย อยากคุยกับเราอย่าลืมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับนะส่วนใครชอบรีวิวนี้ทำยังไงครับ
อย่าลืมคอมเมนต์เอ้ยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ